ไหนให้แม่แกะตรงไหน ตรงนี้เหรอ โอ้โห มารินแกะส้มให้แม่กิน อือหือ
ให้มันกิน
โอเค มารินกิน นึกว่าจะแกะให้แม่กินซะอีก
ทำไมไม่ออกตัวเนี้ยเนี่ย
อ๋อ ตรงนั้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ช่วยนะคะ
ได้กินส้มเย้เย้ เย้
เย้ แกะเสร็จแล้ว อันไหนให้แม่คะ
ไม่ให้แมว
ไม่ให้แม่เหรอ กินเองเหรอ อ้าว แล้วไหนให้แม่ แบ่งให้แม่ด้วยสิ <laughs>
โอ้ยอยู่นู่นนี่
อยู่ในนี้ แล้วไหนของแม่คะ อะไร อะไรคะ ให้แม่เหรอ
ทม
ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมคะ มีเม็ดไหมคะ ไม่มีใช่ไหม ถ้ามีเม็ดเอาออกมานะ เอาเม็ดออกมานะ ไม่มีใช่ไหม <laughs> อะไร มีเม็ดเนี่ยใช่ไหม เอาเม็ดออกมา เก่งมาก เอาออกมาค่ะ อืม เอาออกมา โอเค
มา
เก่งมาก เอาเม็ดเอาไว้ตรงนี้ เออ
มันมา
ใช่ เอาเม็ดไว้ตรงนั้นนะ
ชม
อืม ดูซิมีเม็ดเปล่า ไม่ลองส่องไฟดู เห็นมีเม็ดไหม ชิ้นนั้นมีเม็ดไหม แต่ถ้ามีเม็ดมันก็เอาออกมาได้
ไม่มี
หืม
ไม่มี
ไม่มีหรอก อันนี้ของแม่ไม่มี
ไม่มีเตะตัวนี้ให้หน่อยนี่
ได้ค่ะ
นี่มันเตะ แต่ไม่มีเตะบ้านตัวนี้จ้ะ
อ่ะ ตรงไหนคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แม่แกะให้ค่ะ มารินถือให้แม่นะ ตรงนี้นะ โอเค
ได้
ถอนหายใจ ถอนหายใจ เหนื่อยแล้วค่ะ แกะส้มแล้วมันเหนื่อยแล้วค่ะ